ยายอันนี้บ้านชื่อบ้านอะไรครับ
ฮะ
ชื่อบ้านอะไร
บ้านแม่ทลาย
บ้านแม่ท่าลายตำบลอะไรครับ
ตำบลอินทขิล
ฮะ
ตำบลอินทขิล
ตำบลอินทขิลอำเภอแม่แตงเนาะ
อำเภอแม่แตง
เงาะก็ปลูกที่แม่แตง
ปลูก
อุดมสมบูรณ์มากครับ
ปลูกเยอะ บ้านนี้จะมีทุกหลังคาเรือน
ทุกหลังคาเลยเหรออ๋อ
แต่จะมีมากมีน้อยนะ
ส้มโอก็ปลูกเองไหมครับ
ปลูก
เอ่ออะโวคาโดก็ปลูกเอง
ปลูกก็ได้เอง
โอ้สุดยอดเลย อยู่ใกล้แม่น้ำปิงเนาะ
อืมน่ากินตรงนี้
เออ